อยากจงมาได้จนถึงทุกวันนี้ 6 ปี 6 ฤดูกาลกับผลงานคุณภาพออกรับใช้พี่น้องแฟนๆทั่วประเทศช่วงนี้ครับยังอยู่กับหัวหน้าบอยศิริชัยมอบความสุขให้พี่น้องแฟนๆครับ
จะได้สิมีสุดแดงเนาะ สวยมากเลยซ้อ เอาบอกความกันบอก บอกความกัน
แสดงให้ใจครับผม
ผู้ชายเป็นสร้างแถวหนาเนาะ โอ้สร้างเท้าหนาสร้างแถวหนา
ขอเสียงพี่น้องที่ด้านหลังเลยครับ
นี่
ขอเสียงคนที่ถือเลขงวดสิมาได้เร็ว
เศร้าเศร้า
แอนอรดีครับผม
สวัสดีค่ะ ขอเสียงคนรักเดียวใจเดียวเลยค่ะ คงแสดงใจหักค่ะ สแกนที่พ่อจะแล ของสอนใจน้องนี้ คำบอก